พร้อมเลือกบุคคลไปดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ภายใต้เงื่อนไข ดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่ 1 นายกรัฐมนตรีคนใหม่ จะต้องยุบสภาผู้แทนราษฎรภายใน 4 เดือน นับตั้งแต่ที่ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภา เพื่อจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป ข้อที่ 2 ครับ คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ จะต้องจัดให้มีการออกเสียงประชามติ
อืม
ในประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อนำไปสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งโดยเร็ว ทั้งนี้ต้องไม่เกินไปกว่า วันลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป เงื่อนไขข้อที่ 3 พรรคประชาชน ยืนยันที่จะไม่ร่วมรัฐบาล และทำหน้าที่ฝ่ายค้านต่อไป โดยจะทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลชุดใหม่อย่างเต็มที่ และจะไม่มีบุคคลใดจากพรรคประชาชน ไปดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีนี้ครับ จบการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการขออนุญาตตอบคำถามสื่อมวลชนได้เลยครับ
แล้วจะยกมือโหวตให้คุณอนุทินไหมครับ
เดี๋ยวนะเขามี3เงื่อนไขใช่ไหมหนึ่ง ใครก็ตามต้องการเสียงมาเลยมาขอเราแต่ว่าคุณต้องเลือกตั้ง
ยุบสภาภายในต้องยุบสภาภายใน 4เดือน
ยุต้องภายใน 4 เดือนสอง ให้มีการจัดทำประชามติ ให้ มีสสรเพื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
แก้รัฐธรรมนูญอืม
ข้อ 2เนี่ย คุณบังคับอันนี้ยากละเพราะว่ามันยังไม่จบ
ค่ะ
เพราะว่าข้อสอบมีปัญหาเรื่องที่มันมีคนร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญว่าต้องทำประชามติกี่ครั้งถ้าอยู่ดีๆคุณทะเลอร์ทะล่าไปทำประชามติว่าจะแก้รัฐธรรมนูญเลยเนี่ยมันอาจจะสุ่มเสี่ยงก็ได้
ใช่
อืม
พี่เก๋อะพี่เก๋ประเมินเขาต่ำ เขาหยิบเงื่อนไขตรงนี้มาเพื่อประวิงเวลา
อืม
ว่า
อืม
ให้อาหนูอ่ะ ต่อสัญญาจาก4เดือนเป็น6เดือนเป็น 8
อ
อืม
เดือนและเป็น 12เดือน
าเผื่อต่อ
อ๋อ
เพราะ
อา
ข้ออ้างว่า
ว่า กรมประชามติยังไม่เรียบร้
ยังไม่
อ๋
อย
อ๋
โอ้ย
อ
อ
พี่เก๋คนดีคนซื่อ
อ๋อ
เผื่อเหลือเผื่อขาด
อีส้มพี่เก๋ไม่ใช่มิจฉาชีพแบบแขกแขกเนี่ย
อืม
ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่
อืม
เออ
สัญชาตญาณมิจฉาชีพแขกทำงานหนักมากโอ้
อืมอืม
มึงแกล้งใส่เรื่องประชามติออกมาเพื่อมึงอ่ะจะหาทางออกให้อาหนู มึงเตรียม
อืม
เออๆ
หาทางลงให้อาหนูอยู่ต่อ
เอ
อ
อ๋
อื
ม
อที่ตกลงกันไว้4เดือนก็คือเรื่องประชามติมันยังไม่เสร็จ
อื
อืม
เดี๋ยวเราต้องกลับไปอยู่กับรัฐธรรมนูญแบบเดิมๆ
ม
เออ
อืม เออแล้วข้อสามเขาจะไม่เป็นรัฐบาลเลยนะแต่ว่าเขาจะใช้เสียงเขาที่มีอยู่ในสภา140กว่าเนี่ยในการควบคุม
อืม
พี่เก๋คนเราไม่จำเป็นต้องเป็นรัฐบาล
อืม
อืม
โดย นิตินัยแต่สามารถเป็นรัฐบาลโดยพฤตินัยได้
อื
อืม
พี่เก๋
ม
คนเรามันจะเอา150เสียงไปประเคนให้คนอื่น
อืม
อา
ก็คือเป็นรัฐบาลโดยพฤตินัยไงไม่เป็น
อืม
อืมๆ
รัฐมนตรีโดยนิตินัย
อา
แต่เป็นโดยพฤตินัย
อื
อืม
มๆๆ
แล้วก็จะไป
ตรงไหน ตรงไหนเว้นได้เว้น
อืม
ตรงไหนสมประโยชน์กันได้ก็สม
เออ อืม
สมสู้ ตรงไหนสมสู้กันได้ก็สมสู้
<laughs>
อุ้ยพี่เก๋
เออ
พี่พงษ์กับพี่เก๋เนี่ยไม่มีวิชาชีพไม่มีวิชามิจ
อืม เนี่ยอีฟเนาะ
<chuckles>
ฉาชีพอยู่กับตัว
ฮะ
ต้องถาม
มันเราไม่ได้
พี่มโนไม่
มิจฉาชีพอย่าง
เป็นมิตร
มโนไม่เก่ง
แขกสิ
แม่เขาเป็นมิตรเออ
ไง
แขกเป็นมิตรไงพี่เก๋แขกเป็นมิจฉาชีพคนหนึ่งแขกเป็นมิจฉาชีพใกล้ฉัน
อืม
อาแม่พอฟังเท้งแถลงปุ๊บแม่อ่านเกมต่อไปยังไง
อ่านเกมต่อไปก็คือมันคือสมการเดิมค่ะ
อืม
สมการว่าส้มจะหนุนส้มจะไปเป็นรัฐบาลส้มจะสมสู้กับภูมิใจไทย
อืม
แล้วก็เอามาขายหล่อว่า ฉันเห็นแก่ผลประโยชน์ของประเทศชาติมากกว่าผลประโยชน์ของตัวเองดังนั้นนะฉันจะเป็นฝ่ายค้านแต่
อา
เขาจะไม่ใช่ฝ่ายค้าน เขาจะเป็นฝ่ายค้านโดย
อืม
นิตินัยแต่เขาเป็นฝ่ายรัฐบาลโดยพฤตินัย
อืมอืม
อืม
อืม
แล้วเขาก็ใส่เงื่อนไขประชามติเพื่อให้ MOU 4 เดือนนั้นไม่มีอยู่จริง
อืม
อืม อืม
แล้วไงแล้วไม่แล้วเขาจะไป ก็คือเอาข้ออ้างเรื่องการทำประชามติไปอ้างกับ voter เหรออ๋ออ๋อกฎหมายยังไม่เสร็จเราก็ต้องให้อนุอยู่ต่อไปอย่างเงี้ยเหรอ
ตอนนี้เขาร้องศาลรัฐธรรมนูญอยู่ศาลรัฐธรรมนูญยังไม่ได้วินิจฉัยออกมาเลยว่าจะต้องทำประชามติกี่ครั้งดังนั้นเราก็ต้องให้อนุอยู่ต่อไปเรื่อยๆ
อืม อือๆ
อืม
อืมเพื่อแค่ให้แก้รัฐธรรมนูญให้เสร็จสิ้นบลาบา
ใช่
อืม
ใช
เออ่
แล้วก็อย่างที่พี่แขกบอกไงว่าส
อืม
เออ
สเขากับสสส้มน้ำเงินเขา ปาร์ตี้กันทุกวันเขาเล่นไพ่กันทุกคืน
เออ
อืม
แบบนี้นี่คือใส่พาน
เขาคุยกันมาหมดแล้ว
ใส่พานอนุทินเป็นนายกแล้วนะ
ใช่
ใช่ อ่า